สบายดีมันนี้มาพอกับนางซองผู้สาวฝั่งคลองเนาะมันนี้ท้ามาทําม,มกประแดกเครื่องก่อนเข้าไปทำเขามาเปิงส่วนผสมกันเลยว่ามียังแหน่เนาะอันนี้ก็จะเป็นหัวผักบัวแดงซอยกบับใบผักบัวซอยข่าซอยพริกแดงสดหมูสับ ใบมะขี่หูดซอยแล้วก็มีเส,นเสนเ้นลอนแซนําแล้วก็ไปตัดสัน,สนๆไข่ไก่น้ำประเดกแป้งนัวน้ำตาลถ้าใครมีประเด็เป็นตอนก็สามารถซับสใส่ได้เนาะมกข้าจังเข้มขน้นแล้วก็สิมีใบตองสําหรับหอ่อแล้วก็ไม้แรมสําหรับกัดเนาะก่อนเอาจะไปลงมือทำขาก็นำสองอย่างนี่ไปตาให้ละเอียดก่อนเนาะมาหลังจากขา้าวําเครื่องแล้วเนาะเขาก็มาเทหมูใส่กระซามตักเครื่องที่เขาตานี่มาใส่ขาซอย ใบมะขี่หูดน้ำตาลแตงนนวเสรนล่ร่อนหอมบัวไข่ไก่น้ำปลาเด็กเขาก็มานนวดเคื่องให้เขากันบาดน,นี้เโอเคหลังจากเขานวดเขากันแล้วบัดน,นี้เขาก็สิมาห่อเนาะ สิใส่ตองสองสั่นเนาะมาห่อกันเลยก่อนสิหอ่อเฮาก็ตักไข่หวดหนาเนาะเวลาหนึ่งออกมามันจะงามห่อง่ายๆบ่ได้ยากไมเลมเฮากัด มาหลังจากห้ามกแล้วเขาก็สิเตรียมหนึ่งเนาะเลียงใส่ซึ้งไว้หนึ่งทั้งมดได้หกมกโอเคบัดน,นี้เขาไป็หนึ่งกันเลย1ไว้ประมาณ30มสิบนาทีหรือว่าจนกว่าสีซุกเนาะเขาจะมาเบิ่งกันใหม่มาหลังจากเขาหนึ่งคบเวลาเลยเนาะเขาก็สิปงหมอบัดน,นี้สิแกะให้เบิง่งหอมหอม หอมด้านนางสีอันให้เบิ่งเนาะควันฝึนทวนทวนอันนี้คือวิธีมกประแดกเรื่องเนาะคือที่นางบอกอ่ะถ้าพามีโตมันก็เอามาฝักฝักลงไปมันจะได้เข้มข้นเนาะอ,อร่อยแซ่บแซบ,แซบ ลองไปเห็ดกินลองเบิ่งเดอพี่น้องถ้าพรายมักก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะส่วนส่วนผสมและอัตราส่วนนั่งสิบถิ่งไว้หายตตคลิปวิดีโอคือเก่าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอโตล้ลาไปก่อนบ๊ายบายสบายดี